จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหมอปลาได้มีการปรึกษาหารือกันกับทีมงานจึงได้ส่งไปหานายไพวันวรรณบุตรและนายสมปองนครไทยสงฆ์ที่ถือว่าเป็นคนให้ความเคารพกันมานำบทสวดขอขมาหลวงปู่แสงในวันนี้และได้เชิญกันจอมพลังและเบลขอบสนามร่วมเข้าพิธีที่บ้านหมอปลาอำเภอบ้านลาดจังหวัดเพชรบุรีล่าสุดหมอปลาและทีมงานได้เริ่มพิธีการขอขมาหลวงปู่แสงโดยมีนายไพวันกล่าวนำบทสวดมนต์ตามพิธีตามหลักศาสนาอย่างถูกต้องและได้แถลงข่าวต่อสื่อมวลชนถึงเหตุการณ์วันดังกล่าวถึงเรื่องที่เกิดขึ้น โดยหมอปลากล่าวว่าตนได้รับเรื่องร้องเรียน จากผู้เสียหาย2รายที่เล่าเหตุการณ์คล้ายคลึงกันถึงพฤติการของหลวงปู่แสงจึงส่งทีมงานเข้าตรวจสอบก่อนจะลงพื้นที่จริงตนจึงได้มีการวางแผนกับสื่อมวลชนที่ติดตามทำข่าวก่อนจะใช้ให้นักข่าวสาวช่องหนึ่งปลอมตัวเข้ากราบไหว้หลวงปู่แสงเพื่อทำการบันทึกภาพไว้เป็นหลักฐานและนำมาเป็นข้ออ้างในการจับผิดจนเกิดเป็นกระแสตีกลับถึงพฤติกรรมของตนและสื่อที่ได้ทำลงไปจนกระทั่งน้องนักข่าวสาวคนนั้นถูกผู้บริหารไล่ออกซึ่งตนมองว่าเป็นการลงโทษที่รุนแรงเกินไป ทั้งๆที่มีสื่อสำนักอื่นและมีตนเป็นผู้วางแผนด้วยจึงขอประกาศในณที่นี้ว่าขอตัดขาดจากสำนักสื่อช่องนี้ขอไม่ยุ่งเกี่ยวตลอดไปแม้แต่รายการใดรายการหนึ่งก็ไม่เอาหลังจากนี้กันจอมพลังจะเข้าดูแลช่วยเหลือเยียวยาค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่มีอยู่ในปัจจุบันของนักข่าวสาวคนดังกล่าวจนกว่าจะหางานใหม่ทำได้หรือถ้ายินดีก็มาทำงานร่วมกันก็ได้หรือไม่ก็หางานที่อื่นให้ซึ่งตอนนี้ก็ได้พูดคุยกับน้องนักข่าวแล้วว่าตอนนี้ขอเวลาตัดสินใจก่อนส่วนตนและทีมงานหมอปลาจะขอหยุดภารกิจปราบอลัชชีไปก่อนสักระยะหนึ่งก่อนจะกลับมาทำภารกิจเช่นเดิมคาดว่าคงใช้เวลาไม่นานซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนี้ทำให้ตนรู้ว่าใครเป็นมิตรที่แท้จริงและเวลาเราพลาดพลั้งจะรู้ว่าใครให้กำลังใจใครซ้ำเติมและอาจจะต้องมีการฟ้องเพจบางเพจที่ลงข่าวบิดเบือนว่าตนยอมรับว่าสร้างหลักฐานซึ่งไม่เป็นความจริงยืนยันว่าตนเคารพกฎหมายอยู่ใต้กฎหมายและไม่ได้ทำอะไรผิดกฎหมายอย่างแน่นอนหมอปลากล่าวอีกว่าต้องขอยอมรับว่าครั้งนี้ตนได้คิดตื้นไปหน่อยไม่คิดว่าหลวงปู่แสงจะป่วยจริงทุกคนมารู้กันเมื่อถึงวัดแล้วซึ่งได้ทำพลาดจริงขอน้อมรับทุกอย่างจึงได้จัดพิธีขอขมาที่บ้านเนื่องจากบรรดาลูกศิษย์ของหลวงปู่แสงไม่อนุญาตให้เข้าพื้นที่หลังจากที่เกิดเรื่องขึ้น แต่ถ้าบรรดาลูกศิษย์อยากจะให้ไปขอขมาถึงที่นั่นตนก็พร้อมที่จะเดินทางไปแต่ขอเวลาเตรียมตัวสักหน่อยเพราะเพิ่งเดินทางกลับมาจากต่างจังหวัด